ประกาศ ราษฎร หกสาม รวมสถานที่ชุมนุมรวมต่างจังหวัดทั่วไทย ยี่สิบสอง จุดเจอกันวันนี้ ประกาศ ราษฎร สองห้าหกสาม จากเฟซบุ๊กของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ยืนยันประกาศว่า พวกเราขอยืนยันจัดชุมนุมต่อในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกสาม โปรดติดตามรายละเอียดแถลงการอีกครั้ง ไม่มีอำนาจใดในโลกหล้า ผู้ปกครองต่างมาแล้วสาบสูญ ไม่มีใครล้ำเลิศน่าเทิดทูน ประชาชนสมบูรณ์นิรันดร์ไป เมื่อยืนหยัดต่อสู้ผู้กดขี่ ประชาชนย่อมมีชีวิตใหม่ เมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพ ประชาชนย่อมเป็นใหญ่ในแผ่นดิน เมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพ ประชาชนย่อมเป็นใหญ่ในแผ่นดิน แถลงการจากวงเล็บคณะราษฎร จากเหตุการณ์สลายการชุมนุมที่เกิดขึ้นเมื่อตอนค่ำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกสาม ที่ผ่านมา เรารับรู้ได้ว่ารัฐบาลและกองทัพตั้งตนเป็นปฏิปักษ์ต่อประชาชนอย่างสมบูรณ์ เราขอประณามทุกการกระทำที่ใช้ความรุนแรงกับประชาชน และขอประณามทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม เราขอประกาศว่าเรายังคงยืนยันที่จะจัดการชุมนุมต่อในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกสาม ต่อให้รัฐบาลจะทำการจับกุมแกนนำของเราไปจนหมด แต่เหตุการณ์ที่ผ่านมาในสองวันนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า แกนนำที่แท้จริงนั้นคือประชาชนทุกคน มิใช่เพียงคนใดคนหนึ่ง ประชาชนไม่อาจทนต่อการกดขี่ได้ฉันใด ชนชั้นนำก็ไม่อาจฝืนสายธารแห่งการเปลี่ยนแปลงได้ฉันนั้น หากรัฐยังคงเพิกเฉยต่อข้อเรียกร้องของเรา ก็พึงรู้ไว้เถิดว่าเราจะสู้และไม่สามารถละทิ้งอุดมการณ์ได้เช่นกัน จากนี้ไปจะไม่มีคณะราษฎรจะมีเพียงแต่ราษฎรเท่านั้น ขอย้ำในจุดยืนว่าทุกคนคือแกนนำ และขอเชิญชวนให้ทุกท่านที่พร้อมออกมารวมตัวกันอีกครั้งในวันนี้เวลา สิบหกนาฬิกา ขอให้ทุกท่านติดตามรายละเอียดของสถานที่อย่างใกล้ชิดและเตรียมกายเตรียมใจให้พร้อมกับการชุมนุมในวันนี้ และเตรียมรับมือกับการสลายชุมนุมที่อาจเกิดขึ้น คนยังคงยืนเด่นโดยท้าทาย แม้ผืนฟ้ามืดมิดเดือนรับละลาย ดาวยังพรายศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ดาวยังพรายอยู่จนฟ้าลุ่งลาง คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทาย แม้นผืนฟ้า มืดดับ เดือนรับละลาย ดาวยังพรายศรัทธาเย้ยฟ้า ดิน ดาวยังพรายอยู่จนฟ้าลุ่งลาง แล้วเจอกันราษฎร ประกาศณวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกสาม ในกรุงเทพมหานครยืนยันจุดสถานที่ชุมนุมหลักคือ ห้าแยกลาดพร้าว สถานีอุดมสุขและวงเวียนใหญ่ ย้ำอีกครั้ง กรุงเทพมหานครยืนยันจุดหลักคือ ห้าแยกลาดพร้าว อุดมสุขและวงเวียนใหญ่ ส่วนต่างจังหวัด ประกาศการชุมนุมวันนี้ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น อุบลราชธานี ศาลหลักเมืองเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา หนองคาย ศาลากลางจังหวัดหลังเดิมเวลา สิบสี่นาฬิกา ร้อยเอ็ดหน้าศาลากลางเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา พัทยาแหลมบาลีไฮเวลา สิบหกนาฬิกา นครปฐมวัดพระงามเวลา สิบหกนาฬิกา มอพะเยาลานสมเด็จเวลา สิบแปดนาฬิกา เชียงรายมอแม่ฟ้าหลวงลานดาวเวลา สิบหกนาฬิกา นครสวรรค์สตรีทอาร์ตวงเล็บบ่อบำบัดน้ำเสียเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา กาฬสินธุ์หน้าศาลากลางหลังเก่าเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา อุตรดิตถ์ริมแม่น้ำน่านเวลา สิบหกนาฬิกา ตรังวงเวียนพยูนเวลา สิบแปดนาฬิกา อุดรธานีทุ่งศรีเมืองเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา หาดใหญ่มอ หน้าคณะนิติศาสตร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา โคราชลานหมอรำมทส เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา สุรินทร์สวนใหม่จังหวัดสุรินทร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สกลนครบขสใหม่สกลเวลา สิบหกนาฬิกา อยุธยาณบึงพระรามเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา นนทบุรีที่ เอ็ม อาร์ ที พระนั่งเกล้าเวลา สิบหกนาฬิกา ลำพูนลานออกกำลังกายหน้าวัดมหาวันเวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ช่วยกันกระจายข่าวด้วยนะครับราษฎรทั้งหลาย อันหนึ่งมีประกาศจากเยาวชนปลดแอกว่า ย้ำหากมีการสลายการชุมนุมห้ามเข้าไปหลบในสถานที่ปิดโดยเด็ดขาดเพราะอาจเกิดการปิดล้อมและหากเกิดสถานการณ์ที่ต้องมีการปะทะควรประเมินความพร้อมของร่างกายของตนเองก่อนหากไม่พร้อมให้กลับบ้านสามารถมาสู้ในวันใหม่ได้ สู้เป็นไทยถอยเป็นทาส
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธอจงกลับไปเรียกไพรพล มันคือทวงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันจนถึงเส้นชัย
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ ประกาศราษฎร แจ้งจุดสถานที่ชุมนุมวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม รวมต่างจังหวัดทั่วไทย ยี่สิบสอง จุดเจอกันวันนี้ ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก ภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย ในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ ถือเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์การเมืองยุคใหม่ ของคนไทยที่มีหัวใจรักประชาธิปไตยทุกคน และสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอย เริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาท ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ